เวลาที่เราปฏิบัติ ในการประพฤติปฏิบัติเนี่ย มีคำคำหนึ่ง คือคำว่าความไม่ประมาท ท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์ส่วนตน และส่วนอื่น ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ดังนั้น ในส่วนของความไม่ประมาทหรืออัปปมาทะเนี่ย ทั้งหลายเนี่ย เราคุยกันอยู่ประจำว่าคำว่าไม่ประมาทในที่นี้เนี่ย สุดท้ายจริงๆแล้ว นั่นก็คือความรู้เนื้อรู้ตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจ บุคคลนั้นถือว่าตั้งตน ดำรงตน อยู่ด้วยความไม่ประมาท นี้ต้องนำเรียนกับท่านอย่างนี้ ประเด็นคือถ้าเราเกลี่ยความไม่ประมาทออกมา เป็นหัวข้อหัวข้อเนี่ย มันประกอบด้วยความไม่ประมาทอะไรบ้าง พอที่จะทำความเข้าใจ ให้กับพวกเรา ได้ ในส่วนของความไม่ประมาท สิ่งแรก นะ ก็คือ ไม่ควรประมาทกับ กาลเวลา ถามว่าทำไม เพราะเวลามันเป็นสิ่งที่ล่วงไปล่วงไปล่วงไป ไม่มีวันย้อนกลับมาได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งตน หรือดำเนินชีวิต ด้วยความประมาท ไม่สามารถที่จะย้อนกลับ นะย้อนกลับมาคิดย้อนกลับมาแก้ไข มาทำอะไรได้เลย นี่นำเรียนด้วยความเคารพอย่างนี้ นั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านลืมรู้เนื้อรู้ตัว ลืมรู้กายรู้ใจ อย่างที่มันเป็น อย่างที่รูปนามกายใจนี้เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวล นะ นั่นก็คือความประมาท เพราะ หลงลืมปัจจุบัน ดังนั้นเป็นการประมาทด้วยความที่หลงลืมปัจจุบันมันก็เลยไหลอยู่ไปอยู่สองฝั่งคือหนึ่งมันไหลไปในอดีต มันกลับไปจมอยู่ในเรื่องราวในอดีต กลับไปจม กลับไปหวนคำนึง กลับไประลึกถึง อยู่กับเรื่องราวในอดีตต่างๆเหล่านั้น อีกประเด็นหนึ่ง คือความ ที่ว่ามันประมาทโดยการที่มัน ไปตั้งอยู่ไปเพลิดเพลินอยู่ นะไปหลง กังวลอยู่ว่าอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันจะมีอาการอย่างไรต้องทำอย่างไรกับสิ่งที่เรียกว่าอนาคตทั้งๆที่มันยังมาไม่ถึง อันนี้เรียกว่าเป็นการประมาทกับเวลา เพราะถ้าเมื่อไรก็ตามไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันนั่นถือว่าประมาท ประมาทด้วยการและเมื่อไรก็ตามเวลาไหนก็ตามที่มันหลงลืมปัจจุบันไปแล้ว มันไม่สามารถหวนกลับมาคิด หวนกลับดึงกลับ มาอยู่มาทำใหม่ ไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะ ดึงกลับมาไม่ได้ นั่นคือความจริง มันเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้วเหมือนสายน้ำที่ไหลไป มีคำถามคำถามหนึ่งที่มักจะถามกันว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ชีวิตที่เวลาชีวิตที่เรามันกำลังจมอยู่กับอดีต เวลามันจมอยู่ในห้วงของอดีต เราควรทำอย่างไร นำเรียนกับท่านว่า เวลาที่มันเข้าไปคิดถึงเข้าไปวิตก นะเข้าไประลึกถึงเรื่องราวในอดีตนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เวลามันไประลึกถึงแล้วมีความรู้สึกนึกคิดใดปรากฏท่านเห็นทันไหม ท่านรู้ทันไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันเลย เผลอไปคิดถึงเรื่องราวในอดีต แต่มันคิดทันแต่มันรู้ทันว่า ขณะนั้นตอนนั้น มันกำลัง ระลึกถึงสิ่งใดอยู่ แล้วมีความรู้สึกเช่นไรปรากฏในปัจจุบันไอการปรากฏหรือความรู้สึกที่ปรากฏนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นในปัจจุบันจริงๆเนี่ย นั่นมันต้องวกกลับมาตรงนี้ นำเรียนอย่างนี้นะ มันจะต้องวกกลับมาตรงนี้แล้วกลับมาพิจารณา ว่าขณะที่จมปลักอยู่ในอดีต กำลังจมอยู่ในห้วงแห่งอดีต มีลักษณะอยู่เป็นเช่นนี้มีลักษณะอยู่อย่างนี้ ใจมันรู้สึกอย่างไรมีความสุขรู้ว่ามีความสุข เห็นแล้วมันมีความโศกรู้ว่ามันมีความโศกเศร้าไม่พอใจในสิ่งนั้นที่มันไปคิดถึงในอดีตก็ไม่พอใจในสิ่งนั้นมีความพยาบาทมีความอาฆาตเพราะไปคิดถึงคู่เวรคู่กรรมกันอย่างเงี้ย หรือไประลึกถึงในส่วนที่เป็นบุญส่วนที่เป็นกุศล แล้วใจมันฟูใจมันฟูขึ้นมาใจมันเบิกบานขึ้นมาให้ท่านรู้ตรงนี้ แล้วท่านไม่ต้องไปคิดว่าท่านจะจัดการยังไง เนี่ยไม่ให้มันไปคิดถึงในอดีต ไม่ต้องไปนั่งพิจารณาอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทำคือ ปัจจุบัน มีอะไรล่ะเมื่อคิดถึงแล้วอะไรปรากฏ ความรู้สึกใดปรากฏ รังเกียจยินดีกับมันยินร้ายกับมันให้รู้ทันความยินดียินร้าย ที่ปรากฏนั้น ตรงนี้สิเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า นำเรียนกับท่านอย่างนี้นะ วันนี้หลวงพี่ไม่มีไมค์นะอาจจะมีเสียงลมรบกวนพวกเรานะทนฟังเอาหน่อยก็แล้วกัน หากระเป๋าไมค์ไม่เจอ นะ ประการต่อมา สิ่งที่เราไม่ควรประมาทเลย คือไม่ควรประมาทกับกิเลส ไม่ควรประมาทกับอกุศลกรรม นะ ไม่ควรประมาทกับกิเลสทั้งหลายที่ปรากฏเกิดขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นกิเลสตัวน้อยๆก็ตาม ไม่ควรประมาท ไอ้การที่บอกว่าไม่ควรประมาทกับกิเลส พระผู้มีพระภาคเนี่ยท่านก็เลยทรงตรัสทรงแสดงอะไรไว้ล่ะ ท่านก็ทรงตรัสทรงแสดงไว้ในส่วนของไตรสิกขา อันมี ศีลที่คอย กดข่ม ใจ ไม่ให้ไปตามอำนาจของกิเลส มีสมาธิที่คอยข่มกิเลสไม่ให้มีอำนาจเหนือใจ แล้วก็มีปัญญา ที่คอยถอดถอนขุดรากถอนโคน กิเลสเหล่านั้นให้หมดไปสิ้นไป ตามลำดับลำดับ ดังนั้น เมื่อไรก็ตาม นะที่มีความเพลิน แล้วไม่ได้รู้ จริงๆในส่วนของ ในส่วนนี้นะที่บอกว่า เป็นความประมาท ที่อันเกิดก็เรียกว่าอะไรนะไม่ประมาทกับกิเลสเนี่ย จริงๆความไม่ประมาทกับกิเลสไม่ได้อยู่ตรงไหนเลย แต่คือการรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงด้วยความเป็นทุกขสัจจะที่ปรากฏอยู่ในตอนนี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้ เมื่อไรก็ตามที่รู้อยู่กับทุกขสัจจะที่ปรากฏเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เมื่อนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นบุคคลผู้ไม่ประมาท ไม่ประมาทกับกิเลส นะไม่ว่าจะเป็น โลภะ ไม่ว่าจะเป็นโทสะ ไม่ว่าจะเป็นโมหะก็ตาม แต่เมื่อไรก็ตามที่รู้สัจจะความจริงในทุกขสัจจะเป็นต้นเพราะเป็นสิ่งที่ควรรู้เนี่ย เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เนี่ย ถือว่าบุคคลผู้นั้นไม่ประมาทกับกิเลส นี่รู้สัจจะตามความเป็นจริง นำเรียนอย่างนี้นะ อีกประการหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องความไม่ประมาท คือความไม่ประมาทกับร่างกายที่มันล่วงไปล่วงไปล่วงไป สภาพร่างกายที่มันร่วงโรยไปในแต่ละวันในแต่ละวัน ให้ระลึกรู้ได้ว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกหนึ่งยกเนี่ย เข้าออกหนึ่งครั้งเนี่ย ลมหายใจหรือความเสื่อมของร่างกายนี้ มันก็เสื่อมไป อายุไขของสังขารนี้ของร่างกายนี้ มันก็ลดลงไปทุกทีทุกที มันควรแล้วหรือที่เราท่านทั้งหลายจะเพลิดเพลินสนุกสนาน มันควรแล้วหรือที่เราท่านทั้งหลาย จะอยู่กันไปแบบวันๆ อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว หลงระเริง อยู่กับโลกมายา ยังไม่เข้าหาสัจจะ ยังไม่แสวงหาสัจจะความจริง มันสมควรแล้วหรือกับความโชคดีที่ได้เกิดกลายมาเป็นมนุษย์แล้ว แต่กลับปล่อยปละละเลย ปล่อยให้ร่างกายที่เกิดนี้ให้มันตั้งอยู่แล้วมีความเสื่อมไป เสื่อมไป เสื่อมไป เสื่อมไปเนี่ย และสุดท้ายให้มันดับจากไป โดยที่ไม่ได้เข้าใจสาระแก่นสารของความเป็นมนุษย์เลยแม้แต่น้อย มันสมควรแล้วหรือ ต้องนำเรียนกับท่านผู้เจริญอย่างนี้ อาตมาจึงย้ำว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ถ้าไม่รู้เนื้อรู้ตัว มันคือการหายใจรกโลกไปวันๆ อยู่ไปก็รกโลก แล้วหายใจทิ้ง หายใจทิ้ง ทิ้งขว้างๆ โดยไม่มีประโยชน์ ไม่มีค่า ไม่มีความหมาย ขอโทษนะที่ใช้ประโยคนี้ คำว่าไม่มีค่า ไม่มีความหมาย ท่านอาจจะเถียงบอกไม่จริง เพราะมีลมหายใจยังประกอบสัมมาอาชีพอยู่ได้ อันนั้นอาตมาไม่เถียง แต่คำว่าไม่มีค่า ไม่มีความหมาย สำหรับหลวงพี่ สำหรับอาตมาเองเนี่ย หมายความว่า เพราะหายใจด้วยความหลงลืมเพลิดเพลินไป ไม่รู้เนื้อรู้ตัว นั่นถือว่าเป็นบุคคลที่ประมาทอยู่ หายใจทิ้งๆ ขว้างๆ ไป น่าเศร้าไหมล่ะ หายใจทิ้งๆ ขว้างๆ ไป ไม่มีค่า ไม่มีความหมาย ฉะนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายจะต้องพิจารณาแล้วทบทวนกลับมาย้อนกลับมา เมื่อไหร่ก็ตาม ที่สำเนียกกายใจนี้ อยู่สม่ำเสมอว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากแล้ว การได้พบพระสัทธรรมก็ยากยิ่ง ได้พบแล้วได้ยินได้ฟัง ได้ใคร่ครวญพิจารณาตาม ก็ยากยิ่งเข้าไปใหญ่ ฉะไหนเลยฟังแล้วเพียงแค่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่มีประโยชน์ไม่มีแก่นสารอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ฟังแล้วพิจารณาแล้ว ลองดูซิ ลองปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมดูซิ มันเป็นยังไง ทำไปตามเหตุ ทำไปตามปัจจัย มันเกินกำลังความสามารถของท่านผู้เจริญไหม อย่าดูถูกตนเองกับการประพฤติกับการปฏิบัติ ดังนั้น ในส่วนนี้จึงกล่าวถึงว่าอย่านะ อย่าประมาท กับในเรื่องของร่างกายที่มันล่วงไปล่วงไป มีความเฒ่าชราแก่ชราอยู่ไปในทุกๆวันเนี่ย ท่านอย่าเพลิดเพลิน ท่านอย่าประมาทเลย อย่าเพลิดเพลิน อย่าประมาทเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ มันจึงเข้าสู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทข้อสุดท้าย นั่นก็คือความไม่ประมาทในการกระทำและในผลของการกระทำนั้นๆ ไม่ประมาทในการกระทำ และไม่ประมาทในผลของการกระทำนั้นๆ แปลว่าไม่ประมาทในการสร้างเหตุคือกรรม ตั้งแต่มโนกรรม วจีกรรม กายกรรม ถ้ามัน มีสติ มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ มันล้วนเป็นไป ไม่ได้ที่มันจะล่วงไปสู่ฝั่งอกุศล มันย่อมสร้างเหตุที่เป็นไปในฝั่งกุศล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศีล หรือแม้กระทั่ง ท่านสามารถเจริญในส่วนของภาวนา จะปฏิบัติภาวนาไปตามลำดับลำดับก็ตาม หรือจะเป็นสิ่งที่เดินควบคู่กันไป ทั้งทานศีลภาวนาทำไปด้วยกันก็ตามเนี่ย อันนี้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ไม่ประมาทในกรรม แล้วถามว่าเป็นบุคคลผู้ไม่ประมาทในกรรมและผลของกรรมหรือวิบาก หมายความว่ายังไง ไม่ว่าท่านจะกระทำกรรมดีแล้ว นะครับ ย่อมได้รับเสวยวิบาก แล้วก็เป็นวิบากกรรมที่เป็นกุศลที่เป็นกรรมดีนั้น ยังให้เกิดความสุข นั้นเมื่อไรก็ตามที่กำลังเสวยวิบากในทางที่ดี สิ่งที่จะต้องสำเนียกต่อก็คือ อย่าได้ไปหลงเพลิดเพลินในวิบากที่ดีนั้น ดีก็รู้ว่าดี แต่ไม่ใช่ดีแล้วไปยึดถือ ไม่ใช่ดีแล้วไปครอบครอง ไม่ใช่ดีแล้วเข้าไปเพลิดเพลินเคล้าคลึง ซ่องเสพ จนกระทั่งมันไม่รู้จักคำว่าดี กลายเป็นหลงดีติดดี มันยากเข้าไปใหญ่ ดังนั้นตรงนี้จึงเรียกว่าเป็นความไม่ประมาทในกรรม และเป็นความไม่ประมาทในการกระทำของเราท่านทั้งหลาย นำเรียนอย่างนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาตมากล่าว เป็นนัยยะเป็นความแฝงที่ปรากฏ ปรากฏอยู่ที่ไหน ปรากฏเวลาเราไปงานศพ ไปฟังสวดพระอภิธรรมศพ ฟังหรือเปล่าไม่รู้ หรือระหว่างที่พระสวด ใจเพลิดเพลินคิดไปเรื่องอื่น เพราะอะไร น่าเบื่อบ้าง เพราะอะไร ฟังไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ก็ต้องฟัง ให้เกียรติคนนอนอยู่ในโลง มันปรากฏอยู่ในอะไรล่ะ มันปรากฏอยู่ในตาลปัตร ในตาลปัตรอันไหนล่ะพระอาจารย์ ที่มีความไม่ประมาททั้งสี่อย่างนี้ คือความไม่ประมาทในส่วนของกาลเวลา ความไม่ประมาทในกิเลส ความไม่ประมาทในเรื่องของร่างกายที่มันร่วงโรยแก่เฒ่าชราแก่ชราไป และความไม่ประมาทในเรื่องของกรรมและการกระทำ อ๋อ มันอยู่ในตาลปัตรสี่ด้าม มันอยู่ตรงไหนบ้างพระอาจารย์ มันอยู่ในคำว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น อยู่ในตาลปัตรทั้งสี่ด้าน ความไม่ประมาทในกาลเวลาที่มันล่วงไปแล้ว แล้วมันไม่หวนที่จะกลับมาแก้ไขอะไรได้ มันอยู่ในความในของตาลปัตรที่มีชื่อว่าไปไม่กลับ เป็นสิ่งที่ควรไม่ประมาทคือเวลา เพราะมันล่วงแล้วมันไม่กลับ หลับไม่ตื่น เหตุผลที่มันหลับไม่ตื่น เพราะมันลุ่มหลง หลงด้วยอะไร หลงด้วยความไม่รู้ นั่นคืออวิชชา อันนี้หมายความว่าไม่ประมาทในกิเลส ด้วยการเข้าใจอริยสัจแล้วเจริญด้วยตามกิจแห่งอริยสัจสี่ นั่นเรียกว่าหลับไม่ตื่น หลับอะไรหลับด้วยอะไรหลับด้วยอวิชชาหลงลืมเพลิดเพลินด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งสิ้น ถูกไหม นี่คือมันหลับไม่ยอมตื่น มันจะตื่นได้ไงเพราะมันไม่รู้ มันเลยลุ่มหลงเพลิดเพลินสนุกสนานอยู่อย่างนั้น ดังนั้นคำว่าหลับไม่ตื่น ในยะคืออย่าได้ประมาทในกิเลสอันมีอวิชชาหรือโมหะที่ทำให้เพลิดเพลินหลงลืม ในรูปนามกายใจนี้ ในมายาแห่งโลกนี้ นั่นคือสิ่งที่ท่านแสดง ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีอะไรที่มันฟื้นคืนกลับมาไม่ได้ ก็ร่างกายของท่านนั่นแหละร่างกายของอาตมานี่แหละที่มันแก่ไปมันเหี่ยวไป มันมีแต่ความเสื่อม มีแต่สภาวะแห่งความเสื่อม ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมา ได้เลยแม้แต่น้อยต่อให้พยายามฟื้นฟู ด้วยครีมบำรุงต่างๆก็ตาม สารสกัดจากธรรมชาติหรือฟื้นฟูด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ก็ตาม มันฟื้นฟูได้จริงไหมได้ก็แค่ชั่วคราว แต่มันได้ไม่จริง ยังไงก็ตามมันก็เต็มเป็นไปด้วยความเหี่ยวความแก่ความเสื่อมแห่งกายสังขารนี้นั่นจึงไม่ควรประมาทเพราะเมื่อยามร่างกายนี้มันเฒ่าชราแก่ชราไปแล้วมันสุกงอมก็ไปเรื่อยเดี๋ยวจะมาอ้างว่า ฉันยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ปฏิบัติเลย ฉันแก่เสียแล้วหรือนี่ อย่ามานั่งเสียดาย เสียดายอยู่ในภายหลัง เพราะมันไม่มีคุณค่าไม่ได้มีคุณประโยชน์อย่างไรเลย ถ้ามัวแต่มานั่งเสียดายอยู่ในภายหลัง นำเรียนท่านผู้เจริญอย่างนี้ ประการต่อมาประการสุดท้าย หนีไม่พ้นหนีอะไรไม่พ้น หนีกรรมและผลของกรรมนั้นๆไม่พ้น ถูกไหม เราทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นแดนเกิดต่างก็มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จักทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเธอจักเป็นทายาท คือเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป นั้นไม่ควรประมาทในเรื่องกรรมคือการกระทำ และไม่ควรเพลิดเพลินประมาทไปในเรื่องผลของการกระทำนั้นๆ ดังนั้น ตาลปัตรทั้งสี่นี้ เขาหันหน้ามาให้ผู้ฟังผู้สวดพระอภิธรรม ได้ตระหนักถึงว่าการดำเนินชีวิตของท่าน จงอยู่เป็นอยู่ นะยังประโยชน์ส่วนตนและส่วนท่านเนี่ย ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เพราะเมื่อคราว ถึงกาลถึงเวลา นะ ถึงขณะที่ว่า ร่างกายนี้มันสิ้นสุด ในส่วนของไออุ่นทางร่างกายในส่วนของเตโชธาตุ ร่างกายนี้มันขาดวิญญาณถือครอง ร่างกายนี้ มันสิ้นอายุไขตามเหตุตามปัจจัยลงไปเสียได้แล้วเนี่ย ไม่มีอะไร ที่จะย้อนกลับ อย่าได้มานั่งคิดว่าเสียดายคนตายไม่ได้ฟังเสียดายคนตายไม่ได้อ่านเสียดายคนตายไม่ได้ดูเสียดายคนตายไม่ได้รู้ ดังนั้นรู้เสีย ก่อนตาย ได้ยินได้ฟังเสียก่อนตาย เห็นเสียก่อนตาย เนี่ยเข้าใจสัจจะความจริงเสียก่อนตาย เนี่ย ถึงเวลานั้น จะเป็นผู้ก้าวเผชิญหน้ากับความเป็นความตายในวินาทีนั้นโดยไม่สะเทือนเลื่อนลั่นไม่กลัว ไม่กลัวความตาย เพราะเข้าใจสัจจะความจริงที่มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันประจักษ์แล้วตามเหตุตามปัจจัยของมันว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนี้มันเป็นของมัน เช่นนี้เอง เนาะ นำเรียนท่านผู้เจริญถือว่าอาตมาสวดพระอภิธรรมให้คนเป็นฟังก็แล้วกัน แต่อาจจะไม่ใช่พระอภิธรรม7คัมภีร์ นะไม่ได้สวด7คัมภีร์ให้ฟัง แต่ถือว่าสวดศพคนเป็นอย่างพวกท่านเนี่ยนะให้ได้ยินได้ฟังกันก่อนก็แล้วกัน นะมีโอกาสก็ได้ยินได้ฟังเสียได้เข้าใจเสีย